การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการชุดใหม่ 6 คนของบริษัทปตท.โดยมีนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์เป็นประธานบอร์ดเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้น นับเป็นการแก้เกมครั้งสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อการดำเนินกิจการพลังงานของปตท.ที่ถูกกล่าวหาว่าเอารัดเอาเปรียบประชาชน โดย 4 ประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันตั้งแต่ระดับนักวิชาการไปจนถึงชาวบ้านร้านตลาดปตท.ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทั้งสิ้น คือ 1 ราคาพลังงานไทยโดยเฉพาะน้ำมันแก๊ส LPG และแก๊ส NGV ที่ถูกกำหนดอยู่ในปัจจุบันนั้นถูกต้องเหมาะสมและเป็นธรรมสำหรับคนไทยแล้วหรือไม่ 2 บทบาทของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเหมาะสมหรือไม่ควรมีการปรับเปลี่ยนยกเลิกหรือควรอยู่ต่อไปเพื่อทำหน้าที่อุดหนุนราคาเชื้อเพลิงในยามจำเป็น 3 การขุดเจาะปิโตรเคมีทั้งปริมาณและแหล่งปิโตรเคมีในไทยมีมากน้อยแค่ไหนและการกำหนดราคาต้นทุนปิโตรเคมีต้นทางเพื่อใช้ในภาคส่วนต่างๆควรจะเป็นเช่นไร และ 4 การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ซึ่งเป็นรอบใหม่หลังจากหยุดการสำรวจมานานหลายปีขณะที่ปริมาณก๊าซภายในประเทศกำลังทยอยหมดลงควรจะเกิดขึ้นหรือไม่ ประเด็นเหล่านี้กลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยเคยนำเสนอในการประชุมกับพลอากาศเอกประจินจันตองซึ่งขณะนั้นยังคงเป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.โดยมีข้อสรุปในทิศทางที่แตกต่างจากกระทรวงพลังงานและบริษัทปตท.โดยสิ้นเชิง ซึ่งท่าทีของพลอากาศเอกประจินในขณะนั้นระบุชัดว่าเห็นด้วยที่จะเร่งปฏิรูปกรอบพลังงานเบื้องต้นให้แล้วเสร็จในสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อให้ทันกับการจัดทำโรดแมปปฏิรูปทั้งประเทศ แต่สำหรับการแก้ปัญหาพลังงานในระยะยาวก็ยังคงต้องเป็นสิ่งที่จับตาต่อไปชยารมศิวกุลทีมข่าวเศรษฐกิจ Springnews รายงาน